ดีโอเลย เริ่มแจกแล้วนะโอกาสนี้เป็นใต้โคน
ต้นไป
อ่ะแจกได้เลยนะคะ แจกได้เลยเอามาถึงเวทีนำ10 ขวดขึ้นไปขายอย่างหางเคียง
อ้ายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่ หากบ่มีอ้ายบ่ฮู้สิเป็นจั่งใด ปาดพ่อกานต์ชัย อ้ายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงคำนึง ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมพอคิดถึงอ้าย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาฮ้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอ้าย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอ้ายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ขอบคุณค่ะ ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งก็เหงาเศร้าซึมพอคิดถึงอ้าย
มาหยิบกับน้องได้เลย
ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาฮ้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอ้าย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอ้ายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก
บาด
ขอบคุณค่ะ
พระเอกการใช้วิไลศิลป์แต่งหน้าขึ้นแล้วอู้ปั่นเด็กหน่อยเนาะ
คือบอก
เห็ดตู้อูอยู่ไหม คุณอ่ะ
เราคนผู้งามเนาะ อัน
อยากเอิ้นอ้ายว่าหลายใจและจะได้ฟ้อนใส่พร้อม
พยุทธครับ
ครับ
เพลงเมื่อกี้นี่ผู้ชายคนแรกส่วนมากผู้ชายคนแรกนี่ผู้หญิงสิจำดีแต่ว่ากับผู้ชายคนแรกคือบอกไงนี่โลกไม่จำเลย
ครับ เออ
โอ้ยบางไงมันมีหาม
เอาบอก
เออ
จังไดจังวางสั่น อาบน้ำแต่ละ3 ชั่วโมงบนนี่นี่
บ่มี
มัน
ล่างอย่างเดียวเลยนี่
ล่างหยัง
ล่างหำมันนั่นละ
แต่ล่างหำอย่างเดียวนั่นน่ะ ปีนหอดกระเพาะออกมาล่างได้บุ ปาดพระเอกลาน้อย
สี่
พระเอกฟิล์ม
พระเอกละน้อยเนี่ยคนบ้านคอย
เออ
กาฬสินธุ์อันนี้พระเอกยังก่อนนี่
ไอ้น้องฟิล์ม
พระเอกอาทิตย์
นี่แม่นี่
อันนี้พระเอกฟิล์ม
น้องฟิล์มจากศรีสะเกษ
พระเอกอาทิตย์
อันนี้บักยูโรบักโยรู
โอ้ย ปัดอยู่ทั้งหลังมาเฟียเขาเถอะเนาะ
คือพวกกันพระเอก
มันนี่ พระอันนี้บัทันได้เกินพระเอก
เป็นหยัง
อันนี้เอินเน้นเอก
อ๋อ
มันน้อยอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เอา
อยากเอื้อนได้ว่าหลายใจ
สู้กันเพื่อนกับมีพระคือกัน
แตก แตกงามงามบ่เบิงบูเบิงพวกปลอบ ได้ละพระเอกวัดอยู่ไสล่ะ
พระเอกวัดยังอยู่ใน อันนี้
อันนี้ถ่าย MV ไปด้วยนะครับพี่น้องก็เลยต้องใส่พื้นเวทีแบบนี้เนาะ
ครับผม เรา ก็เลยขอทำความเข้าใจกับแฟนๆคือนั่นเด่นแท้บัตรศิวาครับผมนี่เป็นซิงเกิลใหม่ของพระเอกวัดสวิดล
ศิวดล
หันไปพี่น้องเมืองนะ
ได้อยู่
กั้นน้ำตาออกมาเต้ย
เฮ้ย
นี่ซิงเกิลของพระเอกวัดศิวดลนะครับ
เอาเปิดให้พี่น้องฟังก็ได้ เปิดให้เพิ่นฟังแน่
กั้นน้ำตาออกมาเต้ยพี่น้องถ้ากดได้พี่น้องเด้อถ้ากดไลค์กดแชร์ให้พี่วัดกี่ล้านวิวรอบนี้
1 ล้านวิวต่อวัน
1 ล้านวิวนะวัด1 ล้านวิว
ให้เป็นล้านเลยเหรอน้องอุ๋งอิง
อุ๋งอิงพูดนี่มักจะได้นะ
ให้ ไม่เกิน1 วันใช่ไหม
แม่นค่ะ
พี่วัดจำไว้นะอุ๋งอิงให้1 ล้านวิวไม่เกิน1 วันด้วย
ท่าน1 วัน 1 ล้านวิว
พี่วัดเลี้ยงทั้งวงเลย
พี่ วัดมีพิเศษให้อุ๋งอิงด้วย มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ละอายเอ๋ย น้องนี่หักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายเยาอ่านคารมมาหยอกไกและยานแต่ว่าปากงอ นั้นมาลอให้หมด ตาย หลายใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำอ้อยใจ เห็นหน้าว่าเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และยานบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวบาลมลม สาวไทยบ้านงานนา ยานว่าสิขาดลาดลม อย่ามาตีแถลงลม เกี่ยวผ้าคือไม้ออกไกล สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกไง และยานมาตัวหัวใจ ให้หลงคิดนำลองลอง คือตัวน้องให้ลงคำว่าเนยานเป็นตังคือตัวน้องให้ลงคำว่าเนยานเป็นตังคือหาทางแอดบักเบียนให้ลงหลอกความใจ จังแม่นอายว่าง่ายเอาเหลือหาทางเพื่อหาง่ายมาไกลเจ้าเจ้าให้ส่วนไก่เด้อพี่เจ้าเจ้าให้ส่วนไก่เด้อพี่อาการแบบนี้ละจังสิเอิ้นว่าจังใด อยากเอิ้นอายว่าหลายใจ ได้บ่น้อยเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามจีบสาวหลายคนแจกง่ายหล่นสะสายอายแว คงแชทอ่อนอ่อนแอ นั่นแม้เมื่อยามหลับตา เอิ้นว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจัง อยู่หลายครั้งจึงหานกล้า หลบหล่อนใจผู้ใดมา เกี่ยวผ้าปากหวานประหาร ใจ แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคือหลายทั้งเกี่ยวทั้งแม่หักตัวหรือว่าหักแท้ได้แน่จังแม่นจริงที่ลงสุขยิงละถ้าใจไม่มันเห็น ตัวใจกันละถ้ามันไม่ใช่ อยากเอินมาคนหลายใจ แค่เดีอายเอ่ย
อย่าให้พวกลายอย่าให้ อย่าเป็นกำลังใจให้เก่าละเท้า
อัด MV ไปนำครับผม ตอนที่ทำหน้าที่แทนน้องจินนะครับ
ขึ้นแทนแฟนเก่ากันเลยค่ะอาจารย์
ฝาก
เออ
ช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
อย่าให้ตั้งมกตั้งใจ
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเราไปนะครับตอนนี้ข้างในภาพพี่น้องมวลซึ้งกับเสียงเพลงของน้องอุ๋งอิงและก็ทีมงานแม่ลาพาเพื่อนไปน้ำแล้วก็ บนเวทียังมีการถ่าย MV นะครับของพระเอกวัดศิวดลกั้นน้ำตาออกมาเตย
จังหน่อยเพิ่งสิทายลงไปข้างล่างน้ำเด้พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้โพะแป้งกับโพะไว้เด้อให้มันหนาที่กัน
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของวัดศิวดล
บ่ได้โพยากพี่น้องก็นี่มีแต่หน้าขาวใสแต่แค่ถือยาสมุนไพรสบู่สมุนไพรอิงวันไปแล้วนี่
อิงอ่อน
ถือซื้อๆก็ยังขาวใส
ถือซื้อๆบ่ทันได้หูหนา
แมน
กินหอมกุ้ม
อุ้ย
เนี่ย
ผู้เจ้าแม่มาโพดมาโพดแต่ภาษาถือสบู่ที่ซื้อขาวแล้ว เฮ็ดจังได๋ข่อยนอนเป่าอยู่ข่อยสิบ่ดอนหมุติฮะนี่
ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้อง เข่าตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปหรือตาม
มีค่ะ
มีจำหน่ายขายนะครับ
แต่ว่าอันเพิ่นเฮ็ดจำนายนั่นก้อนใหญ่กว่านี้ อันนี้ก้อนแจกในเพชรซ้ำนี้
ร่างกายอ่อนเปลี้ยเพลียแรง โสมโอทีนี่บำรุงร่างกายครับ
โสมโบที่ของเฮานี่อันแจกกับขายเนี่ยคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาพี่น้องไงยัง เดินไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจช่องน้องจินลำเพลิน Official ครับพบกันคลิปใหม่พี่น้องที่ดีไม่แห้งลำเพลินทุกคนสวัสดีครับ
ก่อนเลยค่ะก่อน
ก่อนมาออกค่าลูกน้อย